สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ สาธิต การให้บริการสำหรับลูกค้ารายวันนะครับโดยเฉพาะ ร้าน fitness ที่มีระบบ อุปกรณ์นะครับประตูอัตโนมัติที่ติดแม่เหล็กนะครับแล้วก็เครื่องกั้นคนเดิน3ขานะครับ ในกรณีที่ ร้านนั้นๆนะครับ มีปริมาณลูกค้ารายวันจำนวนมากนะครับการออกบัตรหรือการแจกอุปกรณ์สำหรับใช้ในการผ่านประตูนะครับหรือเครื่องกั้น3ขาเนี่ย อาจจะมีความล่าช้านะครับ ก็ให้เกิดความวุ่นวายนะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็จะช่วยออกแบบนะครับหรือแนะวิธีการว่าทำอย่างไร นะครับจะทำให้การให้บริการนั้นเร็วขึ้น นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็ต้องมาเตรียมข้อมูลลูกค้ารายวันไว้ก่อนแล้วก็บัตรผ่านหรือว่าอุปกรณ์ RFID สำหรับในการผ่าน เครื่องกั้น3ขานะครับ เข้าทำงานที่ทะเบียนสมาชิกนะครับ จากนั้นเนี่ย ให้เราเตรียมสร้างข้อมูล นะครับลูกค้ารายวันไว้ล่วงหน้านะครับล่วงหน้า ตรงนี้คือต้องให้รองรับกับ ปริมาณลูกค้าที่มารับบริการเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าใน1วันนะครับ fitness ของท่าน มีลูกค้ารายวันมารับบริการประมาณ40คน นะครับ40คนนะครับให้เราเตรียมข้อมูลนะครับสร้างรหัสเนี่ย ลูกค้ารายวันไว้40คนเลย นะครับหรือ50คนหรือ100คนก็ได้เพื่อให้มัน cover ล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ สำหรับร้านที่มีลูกค้ารายวันนะครับ100 200คนนะเช่นกันเราต้องสร้างล่วงหน้าไว้เลยนะครับ100คน200คน นะครับเตรียมข้อมูลในหน้านี้ไว้ก่อน นะครับ พอเมื่อ ลูกค้า นะครับ รายวันมารับบริการจริงๆนะครับ ก็ให้เราทำงานที่หน้า2เมนู2นะครับก็คือการออกใบเสร็จธรรมดานะครับออกใบเสร็จธรรมดานะครับแต่เวอร์ชันใหม่จะมีตรงนี้เก็บเงินรายวันด่วนเข้ามานะครับ คราวนี้พอลูกค้า นะครับมาจริงๆแล้วเราทำยังไงครับ ให้เราเตรียมกระดาษแบบนี้ครับเตรียมกระดาษเป็นชิ้นๆแบบนี้ นะครับ ให้ตรงกับรหัสที่เราสร้างไว้นะครับดูนะครับรหัส000221นะครับตรงนี้เป็นรายวัน1อยู่นะครับ เป็นตรงนี้ ให้นะครับแจกกระดาษให้กับลูกค้าที่มารับบริการนะครับ ให้ลงชื่อ นามสกุลนะครับและระบุเบอร์โทร นะครับ หลังจากที่เราว่างงานนะครับเราว่างงาน นะครับ ลูกค้ากรอกคืนมาให้เราเราเก็บไว้เราว่างงานเราเอาเนี้ยข้อมูลตรงนี้มาคลิกที่ รหัส221นะครับกดแก้ไข แล้วเราก็ เปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็ระบุเบอร์โทร ให้เป็นข้อมูลจริงตามที่ลูกค้าส่งมาให้เรานะครับ ได้เลย มาดูขั้นตอนการให้บริการนะครับ ปกติเวลาเราจะเก็บเงินลูกค้านะครับ ไม่ว่ารายวันรายเดือนรายอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะสร้าง ใบเสร็จจากการกดปุ่มนะครับ สร้างใบเสร็จใหม่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เก็บเงินรายวันด่วนนะครับ เก็บเงินรายวันด่วนนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็ให้เราเลือกว่าเราจะเก็บเงินรายวันแบบไหนนะครับ นะรายวัน D1 แล้วก็ให้เลือกลูกค้าเลย นะครับ คนแรก 221 นะครับ แล้วก็นำบัตรมาแตะ บัตร RFID นะครับ มาแตะ นะครับ กดปุ่มบันทึกเก็บเงิน นะครับ อันนี้ก็คือ การสร้างข้อมูลนะครับ ดูการสร้างข้อมูล นะครับ 300 บาท นะ ระบุใช้งานได้วันนี้นะครับ 30 พฤษภา ใช้งานได้ 1 วัน แต่เนื่องจากเราป้องกัน นะครับ ป้องกันการส่งผ่าน บัตรนะครับ ไปยังคนอื่น เราจึงล็อกให้ใช้งานได้ครั้งเดียวนะครับ ทดสอบเอาบัตร นะครับ ที่สร้างเมื่อกี้นะครับ มาแตะ นะครับ อันนี้ก็คือสามารถที่จะผ่านประตูหรืออุปกรณ์เครื่องกั้น3ขาได้นะครับ แต่ถ้าแตะซ้ำนะครับ ก็จะไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เพราะว่าบัตรนี้เราโปรแกรมตอนนี้นะครับ สามารถกำหนดได้ว่าให้ใช้งานผ่านประตูได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็จะหมดอายุทันทีนะครับ วิธีการนี้ก็จะช่วย นะครับ ลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดการทุจริตนะครับ แล้วก็ลดความวุ่นวายนะครับ โดยการ เก็บเงินรายวันด่วนนะครับ กรอกแค่ 3 ช่องนะครับ แต่ท่าน ในกรณีที่แพ็กเกจมีแพ็กเกจเดียวสมมุตินะครับ เป็นรหัส D1 เนี่ย เราสามารถกำหนดค่า default ได้ เราก็มาเลือกลูกค้าแล้วก็แตะบัตรได้เลย เลือกลูกค้าแตะบัตรบันทึกเก็บเงิน นะครับ จบแค่นี้สามารถสร้างใบเสร็จแล้วก็สร้างบัตรไปยังเครื่องกั้น3ขาได้เลยนะครับ สะดวกรวดเร็วครับ